โอ้
ท่านได้แล้วเนี่ยต้องใส่เกลือ
พ่อครัวเพิ่นต้มปลา จั่งใดอีก โอ้ยสะ ใส่อีกน้อบัดน้อ ต้มบักข่อครับ เมนูเที่ยง กำลังต้มน้ำร้อน เครื่องปรุงก็มี นี่ ต้นหอม ใบบักกูด มดแดงก็บ่มีได้ ได้ อั่น
เป็นบ่ครับ
ใบบักขามอ่อน แม่นบ่น้อสูตรนี้น้อ เออ เอา ลองเบิ่ง แม่นหยังล่ะ
ของของแซ่บของนัวตัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่น
ว้าว มันสิบ่หล่นฮอดทางใต้พู้นบ่นั่น โอ้โธ่
ข้างล่างก็หายวะ
ล่างกัน
ข้างเทิงก็บ่แรงแล้วข้างล่าง พู้นเบิ่งข้างเทิงก็หัวล้านขึ้นเรื่อยเรื่อยแล้ว
แต่มันยังคนลนหลด
ส่ำบ่ดอกมันหัวล้านขึ้นซุมื้อซุมื้อ
แต่มันยังคนลนเลย
พี่น้องเอ๋ย
บ่ได้ไปเอากินตัว
ใส่เบิดโตดิ นั่น
มึงบ่ทันหักคอมันแน่
นั่น สูตรใดอีก บ่ฮอด
หักคอมันแน
ใส่ก็บ่ออก
่
มันกินหยังมาเราสิรู้ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝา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 
โอ้ย สูตรใดอีกน้อน้อยาพ่อเอ้ย ลงเบิดโตบ่สิแหม มันสิดิ้นน้ำร้อนลวกเจ้าของหวา
สุกแล้วทั้งนั้นกินได้เลย
โอ๊ย โพดโพโวกอึ
น้ำเหมืองยังอยู่เก่าอยู่
ตายยัง
หายแล้ว อ่า
โอ้
เรียบร้อย
ย เนาะ ต้มเป็ดบ่นี่เขาเอิ้นว่านี่
แมนแมนแมน
โอ้ย ต้มเป็ดปลาข่อ ตาย กำลังเคยเห็นว่าเดี๋ยวสิเอามาสับไปคั่วไส้คั่วหยังมันออก กินได้บ่น้อบัดน้อ เฮ็ดหยังล่ะ
ตัดกลางตัว
เอาใส่จั่งค่อยตัด อือ
เนี่ย
โอ
เป็นสูตรตอ้นเป็นสูตรตัว
อันนี้คั่ว คั่ว คั่วคาหม้อแม่นบ่
ไหนมันยังดิ้นอยู่บ่
โอ้ย คั่วคาหม้อบัดนี้
เป็นสูตรตัวอย่าดราม่าเด้อ
โอ้
เนี่ย ปั๊บ เรียบร้อยแล้วครับแซ่บเสย เนี่ย เรียบร้อยปลาสองตัวตัวบัดนี้
โอ้ย
เออปลาหมอมาปีทำมันเดือดเดือด
ใส่หยังอีกบัดนี้
เออบุคามตัว
ใบบักขาม โอ
อุ้ย
้ ย อุ้ย จื่อบ่ จื่อบ่ เครียดให้ไผมา
เอ้ย
เครียดให้ไผมา เครียดให้ไผมา เครียดให้ผู้ใด เครียดให้เมียบ่ เครียดให้เมียบ่ โอ้ย สะเลยบาดนี้
อย่า
อย่าแม่นบ่
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าแม่นบ่ โอ้ย เนาะ โอ้ย
โอ้สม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 
บ่ธรรมดาเอามีคนปลอม
เอามีดคนเขาทะ
เออ
ทรพี คนเอามีดคนบัดนี้
เฮ้ยบ่เอาทรพี่
โอ
บ่มักทร้พี่
ยผักกะจอง บ่ บ่เอากะจองมาคนซั้นเด้อ
กดปะ
ตัวร่วมอีก
เออยังมันเบิดติเนี่ยเครื่องปรุงนี่ ยังอีก ผักหอม โอ้มักอีหยังอะเอิ้นว่า มักเขียเคียกับต้นหอมมักเขียเคียจื่อบ่ จื่อบ่บักเขียเคียบักเขียเคียดิบกับต้นหอม เฮ็ดให้ไผมาน้อพ่อครัวเนาะ เครื่องปรุงต้นหอมสะเบิดอ้อมเตาอยู่บัดทีนี้โอ้ย อืมบักพริกก็กีก่อนเด้อครับพี่น้อง กีบักพริกก่อนเด้อเนี่ยจั่งสิใส่เนี่ย ไหม้เบิดบักพริกเขาเจ้ามาบักพริกจากสีแดงเป็นสีดำเปื้อๆเลยบัดนี้ แซ่บบ่น้อบัดน้อ อิหยัง กาวดักหนูบ่ ฮะ กาวดักหนูบ่ โอ้ยเจ้าได้อีกน้อบัดน้อ
ปวดเหนียว
อย่าบอกเด้อเอาดอกไม้นี่ใส่นี่
เออมันเป็นสมุนไพร
โอ้ย กินได้นำบ่น้อบ่น้อ
ต้องเด็ดปุ๊บ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็กาวดักหนู นั่น เออ โอ้ย เอาพริก เออ
สิ
เอาผักก็เอาอยู่นี่แหล้วแม่นบ่
แล้วก็เอาอยู่นี่ละร้านเจ้าของนี่ละ
เออ โอ้หนุ่มเอาโลด
โอ้หอม
หอมอยู่ติ
ปลูกเองเก็บเองวะ
อย่าบอกแต่ว่าบ่ล้าง
ของมันปลอดสารพิษอยู่แล้ว
บ่ล้างขี้ดินมันออกหั้นนะมันสิแหยะ
โอ้คือมันหอมแต่ หอมหอม
อืม โอ้
หอม
ต้มปลาข่อมันเกี่ยวหยังกับดอกไม้วะ โอ้ยมาท่าหยังดอกไม้บาดทีนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งบัดนี้ก็มาเบิ่งว่ามันได้ที่หรือยังว่ามันสิได้ซดน้ำบ่ล่ะครูบา
เปรี้ยวเลยเนี่ย
เปื่อยแล้วบ่
ชิมก่อนชิมก่อน
มันสิได้ซดน้ำบ่ล่ะ เอาชิมเบิ่ง เอาเลยล่ะมันสิปากโก
โอ้โหสมสม
ต้มใส่ได้อยู่แม่นบ่
อะไรก็อะไรก็ บ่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 มีกินข้าวเนี่ย
เออ อืม
โอ้ ล้างเลยไป
เป็นตาคักอยู่ดอกหั้นน่ะคิดว่า
เนี่ย มันใส่มันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะเข้านึง
พอรู้จักรสชาติแล้วปรุงนี่เลยแม่นบ่
ปรุงอยู่นี่ มองนี่เฮามองเฮาปรุงเฮามองนี่
เออนี่คือ
แม่น
หม้องเราสิมา
แม่น
เทราดหน้าลงนี่
ผัก ผักไอ้นั่นก็ ใบกะเพรานั่นก็เฮาก็เสียบบ่ลงนี้
อ๋อ
อืม
โอ
เก็บใบกะเพราอยู่น่ะ
้ ใบกะเพราเอาอยู่นี่ละ
เอาอยู่นี่ละ
อืมมันผักเป็นผักกะเพราใบกะเพราอันนั้นผักชีเก็บไปแล้วว่าหั้นน่ะ ใบกะเพรา เออ เก็บไปยังอีกบัดนี้
หอมเปีย
หอมปีโอ้มีครบทุกอย่างอีตัวนี้
นี่หอมเปีย
หอมปีหอมใบเหียเลื่อยเฮานี่แหล้วเนาะ
ใบเขียวเรื่อยละ
หอมเนื้อแป้วตัวนี้
เออผักชีฝรั่งนี่ผักแพรวนี่ นี่ในตัวนี้เขาสิใส่มันสิตัดข้าวหน่อยมันสิหอม
เออ
ทั้งพุ่นนั่น ผู้ข้าวตองเลยนี่
ข้าวตอง
อืมผู้ข้าวตอง
อืม
เอา
ผู้ข้าวผู้ข้าวมันบ่
แม่นนี่
นี่
เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วหอม โอ้มาเขาใส่สุกแล้วมีให้
มันบักเอิกก็มีตัวบักเอิกนี่ไหม
เออเออใส่ตำบักหุ่ง
โอ้ บักสไลกับออบเอียนโอ้พูด โอ้ยมีครบบ่ลีตัวนี่ครัวเบากันเฮียงใหญ่นี่ แล้วเขาก็เอาลงจังซี่ ปูพื้นปูพื้น ให้เป็นคนก็คือปูปูสาดปูเสือ
แม่น
ปูที่นอนเนาะ
แม่นแม่น
เออ ปูที่นอนให้ปลาซั่นว่า เอาเอาลองเบิ่งครับพี่น้องมันสิจอดจาดบ่
ได้เลยอะ
ส่วนนี้เอาไปหากินนะครับเด้อ
นั่นปูพื้นแล้วปูพื้นแล้ว
อันนี้เอาพอแล้วมากลับด้วยนี่อันนี้เอาเสียเอา อันนั้นมาเทลงอีกเทื่อนึง
มาพอดีที่จังได
ว่างก่อนว่างก่อนจะเพิ่มจะเพิ่ม
จังได โอ้สูตรเพิ่น
เอาเลยเอาอัน นี้นะ
โอ้
อู้แนวแนวว่างเลยกระทะ
ตอนมันเลิกรอบมันสูง
อืม
เอาไปเลย กดไปไป
อืม
โอ้ยคนถ่ายรูปคนถ่าย
เทลงไปโลด โอ้ยบัดนี้
โอ้ยจะไปเล่นว่าวสิเนาะนี่
เอาแล้ว มันจะไปเรียนวาวมันบ่
เออ
เทลงไปแล้วบัดนี้ โอ้ หอมห่วยๆเลยหอมห่วยๆแล้วบาดนี้ เปื่อยบ่เปื่อยบ่
ว้ายจนหัวขาดออกจากกัน
นี่ละมันจังกินง่าย ละลายในปากเลย อืม เบิ่งครับพี่น้องบัดนี้ เป็นตาแซ่บบ่ จือบ่ จือบ่บัดทีนี้
รุนแล้วทั้งผีรุนแล้ว
บ่บ่มันเอียงมันเอียง เอาแล้ว
เหนียว
เตรียมตัวเตรียมตัว
มันเดือนมันเลิกไหม
เออเอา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 ย่างก่อน
พอเสร็จแล้วก็สแต็กตัวบัดนี้ บ่บ่แม่นขออภัยครับกินบัดนี้ <laughs> โอ้ยนอนลืมหลงหลง อ้าวมีหม้ออุ่นเดือดบกบกบกเลยบาดนี้
เป็น
เมนูนี่เมนูนี่ชื่อว่าจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย
วิดีโอสั่นเด้อวิดีโอสั่นเด้อ
อาได้กินแล้วเนี่ยได้กินแล้วเนี่ย
พี่พี่ไปตักตักใส่ได้ไหมจะเพิ่มได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยว
พ่อครัวก็พ่อครัวชิมก่อนตามกฎแม่นบ่ โอ้ย
เอา
โอ้ยใส่ปลาคอดีแตกเลยปะเนี่ยมันจวดเลยพี่น้อง เอาไปนะ เอา
เดี๋ยว หางเอ้ย
เอาสีเอานี่ก็ได้กัน
จวดจวดครับพี่น้องครับจวดจวดจวด
กินต้มปลาแล้วเนี่ยกินต้มปลาควาแล้วเนี่ย สิไปไล่ขาเขมร
โอ้ยมาสร้างมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไปตัดหัววุ้นเส้นก็บอกคุณบ้านเน็ต